สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปูพาไปนะคะ วันนี้นะคะปูขออ่านดวงของชาวราศีพิจิกนะคะ ราศีสุดท้ายนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ปูจะอ่านดวงให้นะคะ ทีนี้นะคะ ที่จริงในช่องนี้นะคะจะเป็นช่องเป็นการท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าบังเอิญว่ามีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่รู้จักปูนะคะ เขาอยากจะให้ปูอ่านดวงให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปูก็เลยมาอ่านดวงให้นะคะ <laughs> เป็นพิเศษนะคะ เป็นกรณีพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าท่านไหนที่เข้ามารับฟังนะคะ รับชมนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe ให้ปูด้วยนะคะ เพื่อที่ปูจะได้มีกำลังใจอ่านต่อให้นะ แต่ถ้าแบบว่ามีคนดูไม่เยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะไม่อ่านต่อนะคะ ล้อเล่นนะคะ โอเคค่ะ มาดูดวงของชาวราศีพิจิกกันนะคะ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ปีนี้นะคะ เขาบอกว่าไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยฟัง ฟังตัวเองนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณได้วางแผนเอาไว้นะคะ คุณวางแผนที่จะทำอะไรนะคะ ให้คุณเดินหน้านะคะ มันจะทำให้ มัน มันจะทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ อ่า อย่าแบบมัวแบบดราม่า อย่ามัวแบบ เอ่อ เศร้าโศกเสียใจ อย่าแบบรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณต้นปีนะ ชาวราศีพิจิกแบบอารมณ์แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่า เอ่อ ไม่ว่าคุณจะผิดหวังหรือเศร้าโศกเสียใจยังไง จะมีคนที่คอยอยู่ข้างๆคุณคอยปลอบคุณอยู่เสมอนะคะ อยากให้คุณเข้มแข็งนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยไพ่แนะนำเลยว่าให้คุณเดินหน้านะคะ อย่า อย่ามัวแต่เศร้าโศก อย่ามัวแต่แบบ เอ่อ อะไรอาวรณ์ อย่ามัวแต่คิดถึงเรื่องเก่าๆนะคะ ให้เดินหน้าต่อไปนะคะ สิ่งที่วางแผนไว้เดิน เดินสู้ไปเลยค่ะ สู้ สู้ สู้ไปให้สุดนะคะ อ่า คุณก็จะมีความรู้สึกแบบ เอ่อ อารมณ์แบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอะไรประมาณนี้นะคะ ที่ ที่จริงเนี่ย อ่า คุณก็มีทางเลือกนะ ทางเลือกในชีวิตของคุณ ณ ณ ปีนี้นะคะ คุณ เขาบอกว่ามันมีทางเลือกอะ ให้คุณเลือกทางที่คุณชอบ ทางที่คุณใช่ ทางที่คุณทำแล้วเนี่ย มีความสุขอยู่แล้วมีความสุขอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เรื่องงาน เรื่องอะไรก็ตาม ทำแล้วมีความสุขให้ทำแล้วเดินหน้านะคะ ให้คุณทำตามสิ่งที่คุณแผนไว้นะคะ แล้วคุณจะรับชัยชนะในที่สุดนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในที่สุดนะคะ อย่ามัวแต่ อย่ามัวแต่ดราม่านะ อย่ามัวแต่เศร้าโศกเสียใจกับสิ่งที่มันผ่านมานะคะ ให้ ให้เข้มแข็งนะคะ เขาบอกว่าคุณไม่จำเป็นที่ต้องคิดนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่คนเดียวนะคะ อ่า อ่า อย่าคิดในแง่ลบนะคะ ใน ในช่วงปีนี้คุณอาจจะมีการติดลบทางด้านความคิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ให้ ให้ ให้ทำยังไงก็ได้ให้คุณมีความสุขนะคะ แล้วคุณจะมีความสุข ในที่สุดนะคะ คุณก็ยังกังวลในเรื่องภาระหน้าที่ที่คุณจะต้อง ต้อง เอ่อ แบกรับไว้นะคะ บาง บางท่านนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ มี มี มีทรัพย์สินหรือมีบริวารมีอะไรก็ตามนะคะ ที่ ที่จะต้องดูแลนะคะ มีหนี้สินมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะต้องดูแลจัดการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปูขอดูหน่อยว่าถ้าคุณเดินหน้านะคะ ชีวิตคุณจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าคุณเดินหน้านะคะ ยังไงคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้ไพ่แนะนำนะ ยังไงคุณก็จะเป็นผู้ชนะนะคะ ยังไงคุณก็จะ จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าคุณมัวแต่เศร้าโศกเสียใจนะคะ จะเป็นยังไงคะ เขาบอกว่าถ้าคุณ คุณมัวแต่เศร้าโศกเสียใจนะคะ คุณก็แบบเหมือน ทำ ทำตัวเหมือน เหมือน เหมือนคุณนาย เหมือนคุณชาย เหมือนคนแบบมีอ่ะ แต่ที่จริงแบบคุณก็ยังเศร้านะ คุณก็ยังเศร้า คุณก็ยังเศร้าโศกเสียใจ บางคนนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ อาจจะไม่มีปัญหาในเรื่องของเงินก็ได้นะคะ เป็นคนที่อาจจะมีฐานะอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า คือไม่รู้แหละว่าคุณเศร้าโศกเสียใจในเรื่องอะไรนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ เอ่อ เขาบอกว่าเศร้าโศกในเรื่องของงานเหรอ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของ อะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ว่า ไม่ใช่สิ เขาบอกว่า เอ่อ ไพ่บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย คุณไม่ ไม่บอกนะ ไพ่ไม่บอกนะว่าคุณเสียใจในเรื่องอะไร แต่ว่า ในเรื่องของงานเนี่ย คุณค่อนข้างมีความสุขนะคะ ในเรื่องของงานนะ ค่อนข้างมีความสุขนะคะ คุณเป็นคนง่ายๆนะคะ ทำอะไรแบบ อาจจะทำงานหนักนะคะ แต่ว่าคุณค่อนข้างมีความสุขกับมันนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเสียใจหรือว่าผิดหวังเรื่องอะไรนะคะ อาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยปู ปูไม่รู้นะคะ แต่เขาบอกว่าสิ่งที่คุณเสียใจเนี่ย ผิดหวังเนี่ย ให้คุณเดินหน้านะคะ อย่ามัวแต่จมปักกับ กับสิ่งเหล่านั้นนะคะ แล้วชีวิตคุณจะ จะดีขึ้นนะคะ ขอดูในเรื่องของ การเงินนะ ที่จริงการเงินมันไม่มีปัญหาไงนะคะ เขาบอกว่า ให้คุณสนุกกับมัน ให้คุณสนุกกับชีวิตนะคะ ใช้เวลา ทั้งหมดนะคะของชีวิตทำยังไงก็ได้ให้คุณมีความสุขที่สุดนะคะ ประมาณนี้นะ เอ่อ สิ่งไหนที่คุณ เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยไหว้พระขอพรนะคะ แล้วก็คุณจะได้ในสิ่งที่คุณขอนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ขอดูในเรื่องของความรักนะคะ เรื่องของความรักนะคะ เขาบอกว่าให้คุณเชื่อในตัวคุณเองนะคะ แล้วฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ ว่าคุณน่ะมีความสุขกับมันหรือเปล่านะคะ ในเรื่องความรักนะคะ ถ้าคุณมีคุณก็ทำ ถ้าคุณไม่มีคุณก็หยุดนะคะ ประมาณนั้นนะคะ อ่า งั้นขอสรุปเลยนะคะ สรุปชาวราศีพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สรุปนะคะ คุณมีทางเลือกนะคะ ที่ดีกว่านะคะ แต่คุณยังอยากที่จะอยู่ที่เดิมนะคะ แต่ทีนี้ถ้าคุณยังอยู่ที่เดิมบอกไปแล้วนะคะ ไพ่บอกไปแล้วนะคะ คุณก็จะเศร้าโศกเสียใจ คุณก็จะผิดหวังทั้ง ทั้งปีนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณไป ไปทางเลือกที่คุณมีความสุขดีกว่า เดินหน้าหาความสุขใส่ตัวเองดีกว่านะคะ อย่าคิดลบนะคะ ให้คิดในแง่บวกเข้าไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิกนะคะ ไม่มีใครทำตัวเราเท่ากับตัวเราทำตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย